จะบอกไม่ใช่ไม่ใช่มีซีซั่นสองนะคะไม่เกี่ยวนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ายังพูดไม่ได้นะคะ เอ่อฝากไว้ด้วยละกันเนาะเพราะว่าตัวจริงๆตัวพี่ฟ้าตอนนี้ก็แทบจะไม่ค่อยได้มีเวลาในการที่จะ โปรโมทมากมายเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ในหัว concentrate หลายเรื่องนะคะแล้วก็ต้องดูน้องๆด้วยตอนนี้เหมือนช่วยครูแม็กแล้วก็หลายๆคนช่วยดูช่วยวิเคราะห์น้องๆพรุ่งนี้เป็นรอบสำคัญของน้องๆมากๆเลยนะคะแล้วก็น้องๆคนไหนที่ดูไลฟ์พี่ฟ้าอยู่อยากจะให้แนะนำอะไรอยากให้คำแนะเอ่ออยากมาอย่างวันเมื่อกี้ที่ซ้อมกันเสร็จแล้วก็ น้องๆเดินมาถามว่าพี่ฟ้าหนูอยากไว้ผมทรงนี้หนูอยากอันนี้ดีไหมมีอะไรต้องปรับมาถามได้เลยเพราะเวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้วไม่มั่นใจอะไรก็ต้อง ต้องมามาบอกมาถามเลยนะคะซึ่งมีน้องๆคนนึงเอ่อมีน้องคนนึงเดินมาบอกพี่ฟ้าว่า พี่ฟ้า มิสแกรนด์ อุทัยธานี เดินมาถามพี่ฟ้าว่าพี่ฟ้า ถ้าหนูอยากร้องไห้หนูสามารถร้องไห้ได้ไหมคะ <laughs> เอ็นดูมาก ก็เลยบอกว่า พี่ฟ้าเคยต้องไปพบจิตแพทย์ เพราะ พี่ฟ้าอยากร้องไห้แล้วไม่ได้ร้องหมายถึงว่าพอเรารู้สึกเราอ่อนแอ มันอ่อนแอในจิตใจเราแล้วเราอยากร้องไห้ และเราไม่เรากลั้นมันไว้เรากดมันไว้ทีเนี้ยพอมันกดไว้อะมันสะสมมันจะอยู่ในก้นบึ้ง ของหัวใจเราอะมันก็จะสะสะสะทับไปทับไปมาใหม่ทับไปมาใหม่ทับไป มันทำให้ เอาออกยากพอมันเอาออกยากมันกลายเป็นสะสมทันทีเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่หนูอยากร้องไห้หนูต้องร้องร้องเลยร้องแล้วเช็ดแล้วเอาใหม่ เช็ดแล้วลุกขึ้นทำใหม่ นะคะเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนเนี่ยไปให้กำลังใจน้องๆกันเยอะๆสำหรับใครที่ดูไลฟ์พี่ฟ้าอยู่นะคะตัวพี่ฟ้าเองอ่ะพูดตรงๆนะ <laughs> ตั้งร้องไห้ไปหลายรอบมากมันกระจิกไม่มีกระจิกกระใจทำอะไรแล้วแค่ แค่ซ้อมก็แบบ หน่วงอ่ะมันหน่วงมันหน่วงตรงที่ว่าโหมันเห็นตัวเองในปีที่แล้วผ่านอะไรมาเยอะจังเลยเก่งจังเลย ในหนึ่งปีแบบ ชีวิตเปลี่ยนไปแค่ไหนมีอะไรใหม่ๆเข้ามา เป็นบททดสอบใน จิตใจเราในหัวใจเราอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้คนจะเยอะแค่ไหนแต่จริงๆพี่ฟ้าอยากให้มาเพราะว่ามันเป็นภาพความทรงจำของพี่ฟ้าครั้งหนึ่งในชีวิต สำหรับคนที่มานะคะ แล้วก็ไม่ได้เข้าไปในหอสมมุติว่า เอ่อไม่มีงบในการซื้อบัตรที่จะเข้าไปในฮอลล์สามารถที่จะรอพี่ฟ้าด้านนอกฮอลล์เล็กได้ฮอลล์เล็กด้านนอก เพราะว่าหลังจากที่จบ การประกวดเสร็จปุ๊บพี่ฟ้าจะออกไปหาด้านนอกสำหรับใครที่ ที่ไม่ได้เข้ามาในหอหรือว่าเข้ามาในงานนะคะก็จะมีได้ออกไปแล้วเราเดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน ในตลอดระยะเวลาหนึ่งปีพี่ฟ้าอาจจะพูดบนเวทีไม่หมดเพราะว่ามันมีระยะเวลาจำกัด ก็จะมาพูดข้างล่างกับทุกคนนะคะหน้าหออยากให้มานะถ้าไม่มีงบก็มาได้นะคะหมายถึงไม่มีงบที่จะซื้อบัตร นะเดี๋ยวออกไปหาด้านนอกหอเล็กนะคะ หอเล็กก็เสียเงินนะอิงจริงเหรอ หรอ
ใช่
อ้าวเหรอ
ใช่ฮะ
เท่าที่พี่ฟ้าทราบคือมีบัตร ห้าพัน ด้านหน้าโซน วี ไอ พี บัตร สามพัน ตรงกลางบัตร เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คือบัตรยืนแต่พี่ฟ้าไม่รู้ว่าหอเล็กอาจจะถ้าหอเล็กก็คงจะไม่เท่าไหร่ไหม
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่แล้วแหละเพราะว่าถ้าข้างในบัตรยืนคือเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หอเล็กน่าจะเป็นหลักร้อยแต่พี่ฟ้าไม่รู้ว่ากี่กี่ร้อย เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าด้วยนะพี่ฟ้าไม่สามารถที่จะเคาะได้ทุกคนพี่ฟ้าพูดตรงๆเลยอะจากใจเลยนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่กล้าเคาะ เพราะพี่ฟ้าไม่รู้ว่าคนที่พี่ฟ้าเคาะไปอะ วันพรุ่งนี้เขาจะทำออกมาดีหรือเปล่า อกหักหลายรอบพอเรารู้สึกว่าเรา เราเชียร์คนเนี้ย แล้ว เขาตอบคำถามไม่ได้เขาเสียใจจังเสียดายจังสวยมากแต่ตอบคำถามไม่ได้หรือบางคน ตอบคำถามดีแต่เดิน performance แบบว่ายังขาดอยู่อะไรเงี้ยแต่จริงๆได้มีการพูดคุยกับ ครูหลายๆคนแล้วแหละว่าแบบเฮ้ยน้องคนไหนที่ดูแล้วไปต่อได้ในทิศทางอะไรหลายๆอย่างก็มีในใจแต่ว่าพี่ฟ้าขออนุญาตไม่เคาะละกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีดราม่าอีกค่ะเพราะว่าแฟนคลับคนนู้นก็เยอะแฟนคลับคนนี้ก็เยอะเดี๋ยวก็จะมีคำถามทำไมไม่ให้คนนี้อยู่ในโพลทำไมไม่ให้คนนี้อยู่ในโพลทางที่ดีอยากให้พี่ฟ้าเคาะเลยดีกว่ารอดูเอาพรุ่งนี้นะคะรอดูเอาพรุ่งนี้ ว่าใครจะ เป็น หมามืด ตัวเต็งตัวเต็งจะสามารถเป็นเต็งจ๋าได้อยู่จนถึงนาทีสุดท้ายหรือเปล่า มาลองดูกันเอามีบัตร สองพัน ด้วยนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะทุกคนตอนนี้ทางเพจ Miss Grand Thailand กำลังไลฟ์อยู่นะคะใครที่อยากจะไปซื้อบัตรก็ไปซื้อได้ นะ แล้วก็ ใครที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดหลายๆคนนะคะเท่าที่เท่าที่พี่ฟ้าเห็นก็ค่อนข้างเยอะกำลังเดินทางมาในวันนี้เดินทางปลอดภัยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกัน พรุ่งนี้นะคะ ให้ไปลุ้นกันเองดีแล้วอย่าให้พี่ฟ้าต้องเคาะเลยนะคะเดี๋ยวโดนดราม่าอีก เนาะเพราะว่าพี่ฟ้าคือจุด จุดตรงกลางจริงๆ <laughs> จุดตรงกลางที่ไม่ว่าทำอะไรก็คือมันมันโดนง่ายซะเหลือเกินนะเวลาโดนนี่ก็โดนหนักอยู่ เป็นคนกลางบางทีก็ จะนิดหนึ่งทำอะไรมันจะดราม่าง่ายมากนะคะ เห็นหลายๆคนสวยจริงๆพี่ฟ้าวันนี้มีเจาะเจาะประเด็นไปแล้วว่าอยากให้คนไหนปรับอะไรตรงไหนตรงไหนวันนี้ได้มีการพูดคุยกันแล้วนะคะในช่วงการซ้อมเมื่อกี้นี้ อยากเห็นเขาเปลี่ยนอะไรอยากเห็นเขาปรับอะไรอะไรเงี้ยได้มีการบอกไปแล้วหรอกเจาะรายบุคคลไปแล้ว พรุ่งนี้เจอกันนะคะแล้วก็วันนี้ พรุ่งนี้เอ่อวันนี้เป็นรอบรองไฟ สำคัญมากๆเหมือนกันจริงๆเป็นไปได้มาเชียร์เขาก็มานะ รอบรองไฟเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเช่นเดียวกัน นะคะสำหรับวันนี้เราจะเริ่มหนึ่งทุ่มซื้อบัตรหน้างานได้นะคะใครอยากจะเข้ารอบรองไฟห้าร้อยบาท นะคะ ก็จะได้ดูเสมือนจริงเลยมันเป็นการ รันตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ว่าไม่ได้เป็นผลจริงนะจะเป็นการแบบว่าซ้อมเฉยๆ React อี พี เก้า มันจะเสร็จกี่โมงอ่ะเพราะว่ามันเริ่มทุ่มหนึ่งในวันนี้ อาจจะ React พรุ่งนี้ตอนกลางวันได้ไหม ฮะ
ซื้อบัตรมาดูพี่ฟ้าก็คุ้มแล้วเพราะพี่ฟ้าใส่ชุดเต็มมากรอบรองไฟ
เขาให้หนูใส่ชุดจริงเลยเหรอ
ไม่
อ๋อ
แต่งตัวเต็มเหมือนวันจริง แต่เป็นรอบรองไฟ
แต่ชุดนี้จริงๆอยากเอาออกไปเอาไปออก backdrop นะ เนี่ยสวยมากเลย
แล้วก็มีโซ่เสน่หาปอร์โตริโกยังไม่ใส่อีก
อืม แค่ชุดรอบรองไฟก็อลังการไม่ไหว ไม่แน่อาจจะเป็นพรุ่งนี้ถ้าพี่ฟ้าจะมา react ซีรีส์นะคะ ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ในช่วงกลางวันเพราะวันนี้น่าจะดึกอะเพราะว่ามันเริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มรอบรองไฟอะก็น่าจะเสร็จประมาณ สี่ห้าทุ่มก็น่าจะดึกแล้ว นะคะ ฝากไว้ด้วยละกันนะสำหรับซีรีส์ Show Me Love นะคะก็ มันคือผลงานชิ้นแรกของ พี่ฟ้าแล้วก็น้องๆหลายๆคนซึ่งเราก็ตั้งใจกันมากๆมันเป็นครั้งแรกอาจจะมีอะไรผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยจริงๆเนาะ <coughs> รีแลกรีแลกว่า react กับน้องๆได้ไหมได้แต่พี่ฟ้ากับน้องๆจะว่างไม่ตรงกันไงตอนเนี้ยเพราะว่าน้องๆเขาก็จะมีโชว์ของเขาพี่ฟ้าก็จะมีโชว์ของพี่ฟ้าซึ่ง time เวลามันไม่มันไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างเมื่อวานก็คือน้องๆเขา เอ่อเวลาซ้อมพี่ฟ้ากับเวลาซ้อมน้องๆมันคนละเบรกกันอะไรเงี้ย นะน้องเขาก็จะได้ ซ้อมกันเก้าคนแต่พี่ฟ้าจะได้เป็นโชว์เดี่ยวมันก็จะแบบไม่รู้ว่าเวลามันจะเลิกตรงกันไหม ต้องรอดูรอดู หายปวดท้องหรือยังดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นแล้ว แต่ตาไม่ดีขึ้นเลย แกงลูกหมูของหนูดีขอบคุณนะคะ food support หนูดีอยากกินน้ำส้มอยู่พอดี
พี่ขวัญเอาชามาแจก เดี๋ยวตู้เย็น
หรอกองทัพ
เอาตามมือ
กองทัพอิงฟ้า
ใช่
ขอบคุณ food support จากกองทัพอิงฟ้าด้วยนะคะ ซ้อมเหนื่อยไหมนิดหนึ่ง พี่ฟ้าไม่ได้ซ้อมอย่างเดียวพี่ฟ้าดูน้องๆด้วยไง ช่วยครูเขาดูดูน้องๆอะไรเงี้ย มีหลายคนยัง ยังเดินไม่ตรงจังหวะเพลง ยังเดินไม่มีความมั่นใจเมื่อกี้ก็ได้มีการปรับมูดอารมณ์น้องๆว่าแบบเห็นหลายคน เครียดกดดันอะไรเงี้ย เพิ่งได้มีการพูดคุยกันไปแบบเปิดใจให้อยากให้น้องๆระบายออกมา เรื่องที่เครียดเรื่องที่ ตัวพี่ฟ้าเองพี่ฟ้าอยากให้โชว์พรุ่งนี้ทุกโชว์ออกมาดีที่สุด โดยเฉพาะโชว์ของน้องๆอยากให้มันออกมาดีอยากให้ทุกอย่างมันออกมาดีไม่ว่าใครจะได้ตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ไปพี่ฟ้ายินดีต้อนรับ มาทำงานด้วยกันมาทำงานด้วยกันนะคะมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ไปด้วยกัน นะแล้วมันก็ต้องสู้กับอะไรหลายๆอย่างพี่ฟ้าเชื่อว่าพรุ่งนี้ไม่ว่าใครได้ตำแหน่งไปโดนดราม่าอยู่ดีอาจจะโดนมากโดนน้อย ก็ว่ากันไป นะคะ มาเป็นกำลังใจให้กัน เอ่อมีอะไรอีกไหม มีแล้วเนาะ อยากพูดเยอะ มาเดากันดีกว่าว่ารอบรองไฟซ้อมอำลาจะร้องไห้ไหม
จะร้องไหม
ไม่ร้อง
ร้องแต่รอบลองไฟเลยเหรอ
เมื่อกี้แค่ฉันซ้อมเดินออกไปอ่ะฉันก็จะร้องไห้แล้ว เฮ้อ
ขนตาหลุดกระเดิดไม่สวยนะ ลองไฟยังไม่ต้องลองลองซ้อมร้องด้วยเหรอ ซ้อมร้องสิจะได้รู้ว่าหน้าเวลาเราร้องไห้มันจะสวยไหม
ไม่ต้องซ้อมมันกูร้องกูร้องอยู่แล้ว
<laughs> กูร้องจริง
กูร้องจริง แล้วมันเป็นคนที่เซนซิทีฟง่ายอ่ะมันเวลามันเป็นประจำเดือนเนี่ยเธอ
มันไม่ได้เป็นประจำเลย
ทุกคนเชื่อไหมแค่น้องๆเต้นโชว์เปิดอ่ะ นี่ก็ร้องไห้เป็นบ้าเป็นบอไปแล้ว
รู้ไหมว่าวันนั้นอะ แฟนคลับมาจากต่างจังหวัดใช่ปะเมื่อวันที่เรา prelim อะแล้วถามว่ามาหาแล้วนะกูจะร้องไห้
อ่า <coughs>
เหมือนแบบกูจะไม่ได้อยู่แล้วนะ
คือเราเข้าใจแหละว่าแบบว่าหลังจากอำลาตำแหน่งไปมันก็ทุกอย่างมันก็ยังคงเหมือนเดิมแล้วก็ยังทำงานเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่แค่ มันแค่ใจหายอ่ะใจหายนิดนึงก็แบบเออ นิดนึง อ่า โชว์ดีมากโชว์เปิดอะว้าวเลยอะโชว์ของน้องๆเก้าคนก็แบบ วันนี้นั่งดูอยู่ข้างหน้าแล้วก็ ดูโชว์ของทั้งน้องโชว์เอ่อโชว์เปิดของน้อง ท็อป อ่าเก้าคนสองพันยี่สิบสอง โชว์ดีมากอยากให้มาดูนะ แล้วก็โชว์เปิดของน้องๆ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม คือทุกคนเข้าใจว่ามันปริ่มนะโหครูทำโชว์ออกมาได้ดีมากเลยอะ แสงชุดต่างๆอะไรเงี้ยนี่ขนาดนี้มันยังไม่ใช่วันจริงนะเรายังแบบนั่งนั่งแล้วก็นั่งไปแล้วก็น้ำตาคลอไปมันมันปริ่มมันปริ่มเวลาเราเห็นน้องๆทำออกมาได้ดีอะมันทำถึงอะ
ทำถึง
มันทำถึงอะเข้าใจปะแล้วมันดีใจอะเออ เซนซิทีฟด้วยล่ะ ช่วงนี้ช่วงนี้ sensitive นิดนึง อย่าลืมนะพรุ่งนี้นะคะมาเจอกันเยอะๆนะคะโอ้แล้วก็พี่ฟ้าขอบคุณมากๆสำหรับ ทั้งในด้อมนอกด้อมตอนนี้ที่พี่ฟ้าเห็นช่วยกัน donate กันเยอะมากที่อยากจะให้ของขวัญในวันในวันอำลาตำแหน่งพี่ฟ้าพี่ฟ้าอยากจะบอกว่า เอ่อทุกคนไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดันนะคะแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าแบบว่าเฮ้ยต้องต้องแบบ ต้องเป๊ะต้องอะไรอย่างเงี้ยพี่ฟ้าดีใจมากๆที่เห็นแบบว่า แฟนคลับแบบรวมตัวกันอยากจะซื้อของขวัญในวันอำลาตำแหน่งให้พี่ฟ้าแค่นี้พี่ฟ้าก็ดีใจ มากๆแล้วตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ทุกคน support มา เพิ่งออกไปเมื่อกี้ลูก ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ทุกคน support พี่ฟ้ามามันก็มากมากๆแล้วไหนจะคอนเสิร์ตไหนจะวันเกิดไหนจะนู่นนี่นั่นคือ สุดๆแล้วอันนี้ไม่อยากพูดพูดเลยเดี๋ยวร้องไห้ไปดีกว่าลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคนอย่าลืมนะถ้าวันนี้ใครว่างมาดูรอบลองไฟกันเยอะๆนะคะสำหรับรอบหนึ่งทุ่มในวันนี้ฝากไว้ด้วยละกันนะคะซื้อบัตรหน้างานได้เนาะ รักทุกคนมากๆนะคะไปละ ใครเดินทางวันนี้เดินทางปลอดภัยนะ